สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาทุกท่านเข้ามาชมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอ พื้นที่ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีครับ เนื้อที่2 ไร่ 59 ตารางวา 2 ไร่ 59 ตารางวา ขายยกแปลงนะครับ7,500,000ครับแปลงนี้นะเข้ามาตรงบริเวณ หน้าโรงแรมวังสำราญครับ ที่ของเราจะอยู่ติดกับแนวโครงการเลย และก็ อยู่ด้านหลังของโรงแรมแคนทารีศรีมหาโพธิ์นะครับ ที่แปลงนี้จะอยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรม 304 ปราจีนบุรีครับซึ่งจากตรงนี้ ไปนิคมอุตสาหกรรม 304 ประมาณ 2 กิโลเมตรเท่านั้นครับ และก็อยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าครับบิ๊กซีโลตัส แปลงนี้โฉนดคุดแดงนส4จ นะพร้อมโอนเลยครับ พื้นที่ตรงนี้ก็สามารถทำบ้านขายได้ฮะ สร้างบ้านขายได้ หรือ จะ ทำเป็นพื้นที่โกดังเก็บงานเป็นพื้นที่โกดัง warehouse พักสินค้านะก่อนที่จะนำ เข้าไปในนิคมอุตสาหกรรม 304 ครับ ทำเป็น โกดังบ้านพักสำหรับพนักงานนะครับที่มาทำงานในโรงงานโซนนิคมอุตสาหกรรม 304 โซนนิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีนบุรีได้ครับตรงนี้ ทำเป็นลาน พักสินค้านะฮะ หรือว่าจะเป็นพื้นที่ลานจอดลานซ่อม ได้เลยครับ พื้นที่ตามผังเมืองนะฮะโซนนี้ก็คือโซนสีม่วงครับ สร้างบ้านจัดสรร สร้าง โกดังโรงงานเล็กๆได้ครับ เมื่อก่อนนี้ตรงนี้นะครับ เปิดเป็น พื้นที่ให้เช่านะผู้รับเหมาก็มาเช่าหลายปีเหมือนกันครับตรงนี้ ผู้รับเหมาเช่าแล้วก็ นะฮะทำงาน เก็บชิ้นงานเพื่อที่จะไปประกอบในนิคมอุตสาหกรรม 304 ปราจีนบุรีครับตรงนี้ นะครับทั้งแถบเลยครับ2 ไร่ 59 ตารางวา ทำเป็น อพาร์ตเมนต์ให้เช่าก็ได้ครับ ตรงนี้ ครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาที่ดินในโซนนิคมอุตสาหกรรม 304 ปราจีนบุรีครับตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีครับติดต่อธาราเข้ามาได้เลยครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 0860188856 ครับ 08601883 ตัวต่อด้วย 56 ธารายินดีที่พาทุกท่านเข้าชมที่ดินแปลงนี้ครับ เนื้อที่2 ไร่ 59 ตารางวา ขายยกแปลง 7,500,000 ครับ วันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องธาราสังหาปราจีนเลยมาครับ ธารากราบขอบพระคุณอย่างสูง วันนี้ธาราสังหาปราจีนครับขออวยพรให้ทุกท่านครับมีความสุขความเจริญสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาลครับ ไม่จนไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างครับ ประกอบกิจการประกอบธุรกิจอะไรก็ขอให้มีแต่ลูกค้ามาสนับสนุนมาอุดหนุนของท่านครับ ธุรกิจและก็กิจการแบรนด์เนมแบรนด์ของท่านครับ ธุรกิจกิจการแบรนด์ของท่านดังไกลไปทั่วโลกครับวันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ